ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาชม กระเบื้อง ซีแพค นะครับ ชุดนี้เป็นกระเบื้อง ซีแพค ขนาด 30 เซนคูณ 40 เซนนะครับ เป็นกระเบื้องเก่าที่เรารื้อออกมาแล้วเราก็มาทำบ้านใหม่นะครับผม ครับ ก็มาใช้งานมุงหลังคาได้นะครับผม สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้ลวดมัดนะครับผม สวยงามครับ กระเบื้อง ซีแพค ขนาด 30 เซนคูณ 40 เซนครับผม จะพาให้ชม แบบไกลๆนะครับ ผม กระเบื้องเก่าก็เอามาทำบ้านสวยได้ใหม่นะครับ อันนี้คือเจ้าของบ้านเขาบอกว่าใช้ของเก่าแล้วเราก็จะเอามาล้างล้างแล้วก็ทาสีใหม่นะครับ ก็สวยงามนะครับผม ขอบคุณคำถามนะครับ ที่ว่ากระเบื้องเก่า ซีแพคเอามามุงหลังคาได้ไหมมุงได้นะครับผม นี่นะครับผมยังไงพี่ๆท่านไหนมีข้อสงสัยอะไร สอบถามได้นะครับ ช่างโฟล์คยินดีให้บริการครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ